สวัสดีครับ 579 วันสงครามยูเครน ตอนนี้ความชุลมุนวุ่นวายเนี่ยไปอยู่ที่ไครเมีย โดยเฉพาะท่าเรือซีวัสโตพอลแม้ว่าทางรัสเซียจะออกมาบอกว่าสกัดได้หมดก็ตามนะครับ แต่ว่าคงไม่มีใครเชื่อ เพราะว่าภาพที่ออกมามันชัดเจน ตึกพัง เรือพัง แต่ว่ารัสเซียก็ยังแถต่อว่ามันเป็นแค่เศษของขีปนาวุธที่ตกมาใส่นะครับ รัสเซียก็ไม่ยอมรับนี่อยู่ดี แน่นอนว่ามันเป็นนิสัยของพวกคอมมิวนิสต์นี่อยู่แล้ว ที่ไม่เคยยอมรับความจริงอยู่กับการโกหกนี้ทุกเรื่องนะครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่ ถ้าจนมุมจริงๆก็ไม่พูดถึง เป็นซะแบบนั้นนิสัย อยากฟังแต่เรื่องดีๆ คอมมิวนิสต์นี่เก่งหมดทุกตัว ฉลาดส่องใสนี่ทั้งนั้น ปูตินสมองเพชรงี้ ท่านคิมมหาเทพงี้ แอดมินนึกถึงบางประเทศนะครับ ที่กำลังลำบากจากสภาวะเงินเฟ้อ ก็พยายามโทษโน่นนี่นั่นโทษประชาชน โดยไม่คิดโทษการบริหารของตัวเอง ไม่เคยยอมรับความผิดพลาดอะไรเลยนะครับ ขนาดสภาพแย่ขนาดนี้ก็ยังเก่งอยู่ ต้องพูดในทางที่ดีชมเชยนี่เท่านั้น ใครพูดเรื่องปัญหาที่แท้จริงมีความผิดทันทีนะครับ แอดมินคิดว่ารัสเซียก็คงเหมือนกัน นิสัยเดียวกัน คงไม่ต้องมาถามหาความเจริญ เพราะว่าอยู่บนโลกแห่งความฝัน โลกแห่งจินตนาการ ไม่เคยอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ สะกดจิตตัวเองว่าประเทศนี้พัฒนาแล้ว หลุดพ้นจากความยากจนแล้ว ประเทศสงบเจริญรุ่งเรือง มีเซเว่นแล้ว มีรถไฟความเร็วปานกลางแล้ว เจริญแล้ว พอแค่นั้นละครับ ตอนนี้ค่าเงินรูเบิลของรัสเซีย 1 รูเบิลเท่ากับ 35 สตางค์นะครับ สกุลเงินที่จะมาเป็นสกุลเงินหลักของโลกนี้ตกต่ำดำดิ่งขนาดนี้ ขนาดประเทศคอมมิวนิสต์ด้วยกันก็ยังไม่อยากได้ แต่ว่าแน่นอนแล้วครับ รัสเซียก็ยังคิดว่าเศรษฐกิจของรัสเซียยังแข็งแกร่งนี่เหมือนเดิม ต้องชมเชยรัสเซียนี้เท่านั้น เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ แอดมินก็ยังรอว่าเมื่อไหร่แบงก์ดอลลาร์เนี่ยจะกลายเป็นแบงก์กงเต็ก รอมานานแล้วนะครับ579 วันสงครามยูเครนนี้เป็นอย่างไรบ้าง รัสเซียใช้ปืนใหญ่โจมตีเมืองเคอร์ซอน ในส่วนที่ยูเครนยึดได้ ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 3 ราย บาดเจ็บไป 8 ราย ตอนนี้รัสเซียที่อยู่ที่เมืองเคอร์ซอนเนี่ยต้องระแวงนี่อย่างหนักนะครับ เพราะว่าขนาดไครเมีย ยูเครนก็ยังโจมตีได้ ถ้ายูเครนบุกเคอร์ซอนต้องข้ามแม่น้ำเดนิโปรมา เพราะว่ายูเครนเนี่ยไม่มีเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่นะครับ รัสเซียก็เตรียมตั้งรับแบบเต็มที่ การระเบิดเขื่อนโนวาคาคอฟกาช่วยรัสเซียนี้ได้มาก มาถึงวันนี้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมาถามว่าใครนี่เป็นคนทำ แอดมินคาดว่ายูเครนบุกมาถึงทะเลอาซอฟ ตัดเส้นทางได้เมื่อไหร่เนี่ย เคอร์ซอนนี่โดนบุกแน่ แต่ว่าต้องรออีกสักพัก นักรบเชเชนได้ออกงานแน่นะครับ ส่วนสถานการณ์อื่นๆนะครับ จากการโจมตีฐานบัญชาการของรัสเซียในไครเมียเมื่อวันก่อน ยูเครนนี่เปิดเผยว่า มีนายพลของรัสเซียได้รับบาดเจ็บสาหัสไป2นายนะครับแน่นอนว่ารัสเซียคงไม่รายงานในเรื่องนี้รัสเซียตอนแรกรายงานว่ามีทหารเสียชีวิตไป1นายตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นสูญหาย1นายนะครับถ้าใช้วิธีคิดแบบนี้เนี่ยทหารรัสเซียก็มาสูญหายในยูเครนไปแล้ว 270,000 กว่านายแค่สูญหายนะครับไม่ได้เสียชีวิตอันนี้ก็ว่าไปเรื่อยส่วนการรบที่เมืองบากมุตตอนนี้ยูเครนนี่รุกคืบได้แล้วก็สามารถยึดพื้นที่ที่มีชัยภูมิที่ดีวางกำลังปืนใหญ่ได้นะครับต่อไปนี้ยูเครนคงใช้ปืนใหญ่นี่แหละครับถล่มรัสเซียในบากมุตมันต้านทานได้ยากมากถ้าเป็นแบบนี้แอดมินคิดว่ารัสเซียคงถอยและยูเครนจะยึดบากมุตได้ในอีกไม่นานนะครับรัสเซียก็เตรียมคำพูดไว้เลยว่ารัสเซียเนี่ยปฏิบัติการสำเร็จในบากมุตแล้วจึงถอยออกมาทุกอย่างเป็นไปตามแผนรัสเซียตั้งใจดึงสงครามให้ถึงหน้าหนาวพูดไปเลยครับไม่ต้องอายแล้วครับมาถึงขนาดนี้แล้ว ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 25 กันยายน 2566 นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 276,270 นายเพิ่มขึ้น 420 นายในวันนี้ตัวเลขนี้รัสเซียจะบอกว่าเป็นการสูญหายก็ได้นะครับรถถัง 4,667 เพิ่มขึ้น 5 ยานเกราะ 8,927 เพิ่มขึ้น 13 ระบบปืนใหญ่ 6,260 เพิ่มขึ้น 27 ระบบจรวด 791 เพิ่มขึ้น 2 ระบบป้องกัน 533 เพิ่มขึ้น 2 นะครับ เครื่องบิน 315 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 316 เท่าเดิม โดรน 4,895 เพิ่มขึ้น 7 ขีปนาวุธร่อน 1,518 เท่าเดิมนะครับ เรือรบ 20 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิม พาหนะ 8,746 เพิ่มขึ้น 12 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 918 เพิ่มขึ้น 4 นะครับ เมื่อวานมีผู้ชมสอบถามมาเกี่ยวกับทำไมสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครนนี่ไม่ได้ แล้วแอดมินบอกว่ามันมีข้อตกลงระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซีย มีคนอยากรู้ว่าข้อตกลงอะไรนะครับ มันก็คือสนธิสัญญากองกำลังนิวเคลียร์พิสัยกลาง หรือว่า Intermediate Range Nuclear Forces Treaty ตัวย่อก็คือ INF นะครับ เป็นสนธิสัญญาระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียต และรัสเซียก็คือผู้สืบทอด ลงนามโดยประธานาธิบดีโรนัลด์ รีแกนของสหรัฐอเมริกา กับมิคาอิล กอร์บาชอฟ เลขาธิการทั่วไปของโซเวียต ให้สัตยาบันวันที่ 1 มิถุนายน 2531 นะครับ หรือว่าปีคศ 1988 ข้อตกลงคือ ห้ามขีปนาวุธที่ปล่อยจากภาคพื้นดิน และก็นิวเคลียร์แบบธรรมดา ขีปนาวุธร่อน ครอบคลุมทั้งขีปนาวุธธรรมดาแล้วก็ขีปนาวุธนิวเคลียร์นะครับ ห้ามหมดนั่นแหละครับ ที่มีพิสัย 500 ถึง 1,000 กิโลเมตร อันนี้ก็คือพิสัยสั้น แล้วก็ 1,000 ถึง 5,000 กิโลเมตร อันนี้ก็คือพิสัยกลางนะครับ สนธิสัญญาดังกล่าวเนี่ยห้ามเฉพาะขีปนาวุธที่ยิงจากภาคพื้นไม่ห้ามยิงจากอากาศแล้วก็ยิงจากทะเลนะครับเราเห็นว่า ATACMS ที่มีพิสัย300กิโลเมตรแต่ว่ามันถูกนิยามเป็นขีปนาวุธพิสัยสั้นไม่ว่าจะมีระยะไม่ถึง500กิโลเมตรตามสนธิสัญญาแต่ว่าการตีความทางกฎหมายก็ต้องระวังนะครับคำว่าพิสัยสั้นมันครอบคลุมมันก็ต้องระวังเพราะว่าต้องการรักษาระดับของสงครามจริงๆสหรัฐอเมริกาเนี่ยถอนตัวจากสนธิสัญญานี้ในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ถอนตัวอย่างเป็นทางการวันที่2สิงหาคมปีพ.ศ. 2562 นะครับรัสเซียก็ถอนตัวออกไปนี่เหมือนกันสาเหตุที่สหรัฐอเมริกาถอนตัวก็เนื่องจากรัสเซียไม่ปฏิบัติตามสนธิสัญญามีการละเมิดเพราะว่ามีการเอาขีปนาวุธโนเวเตอร์ 9M729 ซึ่งก็เป็นขีปนาวุธพิสัยกลางนี่มาติดตั้งนะครับโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยถอนแต่ว่ายุคของโจไบเดนพยายามกลับมาคุยกันใหม่ในเรื่องนี้นะครับ ถ้าพิจารณาแล้วสามารถส่ง ATACMS ให้กับยูเครนได้เพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างยกเลิกสัญญากันไปแล้วแต่ว่าต้องมองในภาพรวมนะครับเกิดว่ายูเครนเนี่ยเอา ATACMS ไปโจมตีในเขตของรัสเซียมันจะเป็นเรื่องใหญ่ลุกลามทีนี้ก็จะมาเข้าข้อตกลงการใช้นิวเคลียร์ของสมาชิกถาวร5ชาตินะครับมันมีปัจจัยหรือว่าข้อตกลงหลายอย่างที่ต้องพิจารณาหวังว่าเราผู้ชมเนี่ยจะพยายามทำความเข้าใจในเรื่องนี้การบริหารสถานการณ์ต้องบูรณาการนะครับเอาแต่ตัวอักษรก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเช่นนี้นะครับ ถ้าแอดมินเป็นสหรัฐอเมริกาก็ต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนี้เช่นกันผลได้ผลเสียต้องคิดต้องบริหารนะครับและตอนนี้ควบคุมสถานการณ์ได้ไม่ให้มันขยายตัวก็ไม่จำเป็นต้องไปสร้างเงื่อนไขหรือว่าทำในสิ่งที่สุ่มเสี่ยงยูเครนก็ต้องเข้าใจตรงนี้สหรัฐอเมริกาช่วยยูเครนตามสัญญานะครับไม่ใช่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นลูกหนี้ของยูเครนที่จะมาเรียกร้องโวยวายอะไรก็ได้ต้องรอเท่านั้นและก็ทำได้แค่นั้นนะครับ ส่วนสถานการณ์การสู้รบตอนนี้ยูเครนก็พยายามใช้รถถังยานเกราะบุกแนวรับของรัสเซียเรียกว่าเร่งเกมก็ได้นะครับเพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยกำลังจะมาดินจะกลายเป็นโคลนจากหิมะการสูญเสียจากการบุกมีอยู่แล้วละครับเพราะว่ายูเครนนี่เป็นฝ่ายบุกการที่รัสเซียสามารถทำลายรถถังยานเกราะของตะวันตกที่ยูเครนเอาไปใช้ได้อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับอาจจะดูตื่นเต้นสำหรับรัสเซียแต่ว่าต้องดูในภาพรวมว่ายูเครนจะมีความคืบหน้านี่หรือไม่รัสเซียทำลายรถถังเลปเพิร์ด2ได้ทำข่าวอยู่เป็น2อาทิตย์มีภาพรถถังชาเลนเจอร์2เสียหายทำข่าวอยู่เป็นหลายวันวนไปแบบซ้ำๆ ที่ตอนรถถังเลปเพิร์ด2ไล่ทุบ T-72 รัสเซียอันนี้ทำข่าวนิดเดียวแล้วครับแล้วก็ยังบอกว่ารถถังเลปเพิร์ด2เนี่ยไม่ได้เรื่องปล่อย T-72 รอดไปได้นี่1คัน T-72 เก่งอีกวิ่งหนีได้เร็วอันนี้ไม่ว่ากันนะครับเรามาลุ้นเมืองบาร์กมุตได้ดีกว่าว่ารัสเซียจะโดนทุบนี่อย่างไรตอนนี้รัสเซียอาการหนักช้ำรักที่บาร์กมุต